นะครับ อาจจะร่วมกันทำงานนะครับ ขับเคลื่อนการท่องเที่ยวของจังหวัดกระบี่ไปด้วยกันนะครับครบทุกนะครับ ถ่ายรูปบนเวทีร่วมกับผู้ที่ลงนามด้วยกันนะครับขอเรียนเชิญ
ครับ ท่านรอเป็นศาสตราจารย์อยู่ในเวลาไม่ช้านี้แล้วนะครับ จิราพรจันยุลาจากคณะ คือท่านคณบดีคณะเศรษฐศาสตร์และบริหารธุรกิจ ท่านจะมาช่วยเราในเรื่องของงานการที่3คือมหาลัยเทคโนโลยีราชมงคลศรีวิชัย ประกอบการ อรพันธ์จันอิน จากสาขาวิชาการจัดการ คณะ
เรารอตั้งนานนี่เด็กๆพวกนี้มาแล้ว นี่
แล้วอยู่ตรงไหน
เรา รอหน้าห้องประชุม
แต่พระราชทาน ไปดูเลยพาไปยังมีเวลาเลทนิดหน่อยก็ไม่เป็นไร
ประเทศให้มา2ตัวเป็นพ่อ โอ้ยต้องดูแลเท่ากับชีวิตนะ
เพราะว่าท่านพระราชทานมา
ด้านหน้าสวัสดีครับ
วันนี้
ครับผม
อาทิตย์นับด้วยนะ
ข้อ9ที่แพะพระราชทาน2ตัว
ลงจับหมายถึงว่าเวลาไม่สบาย
ไม่ใช่เวลาเข้าออก เวลาเพราะ ไอ้
30 up ใช่ไหม30 up ใช่ไหม คู่ขนาน เพราะว่าถ้าตลาดต่างจังหวัดไม่เกิน25ไม่เกิน25ด้วยกำลังซื้อด้วยความต้องการ อันนี้ขายได้แล้ว
7 ถึง 20 ยานมหนู13 กิโลตอน
ยากัน แมคโดนัลด์อิ่มได้3วัน ก็เต็มไปด้วยโภชนะ ที่หนึ่งมากี่คน สี่คน สี่คนเหรอ
ตั้งตัวส่วนใหญ่เราจะเน้นขาหน้ากับเขาเนี่ย ช่วงโคช่วงมือ
เขาเนี่ยเขา
ย่าหน่อย
อ๋อค่ะ ได้ค่ะ ได้ค่ะท่าน รับทราบค่ะพี่
ใช่แล้วมีแต่วัชพืช
เอาจริงเหรอคะไม่รู้
งานหนักเหมือนกันนะ